อืม อืม อืมอ๋อ
ครับ สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆที่สนใจหนังสติ๊กนะครับ วันนี้ก็ ขออนุญาตถือโอกาสแวะมาทำคลิปแนะนำเพิ่มเติมนะครับ วันนี้นะครับผมจะมาเล่าเรื่อง เกี่ยวกับมิจฉาชีพนะครับ จริงๆแล้ว ตอนนี้ผมก็อยากจะสามารถพูดได้เต็มปากครับว่าจริงๆแล้วการซื้อของออนไลน์เนี่ยนะครับมันมีความเสี่ยงสูงมากที่จะ มีโอกาสโดนโกงโดนโกงได้ง่ายครับเพราะว่า สินค้าที่เราซื้อเนี่ยเราไม่ได้เห็นไม่ได้สัมผัสไม่ได้ดูด้วยตาไม่ได้แตะไม่ได้จับเลยนะครับ ดังนั้นสินค้าเนี่ยมันจะ มีทั้งได้สินค้าที่ ไม่ตรงตามปกหรืออาจจะไม่ได้รับสินค้าเลยอันนั้นคือเขาเรียกว่า โดนโกงหรือโดนมิจฉาชีพหลอกนะครับ ทีนี้เรื่องของมิจฉาชีพนะมันมีอยู่ทุกกลุ่มครับนะครับมีทุกกลุ่มไม่ว่าจะเป็น วันนี้ผมอยู่ในกลุ่มหนังสติ๊กก็จะมีทั้ง มิจฉาชีพที่โกงเรื่องของการซื้อขายง่ามหนังสติ๊ก นะครับนะครับ โกงทั้งบางครั้งเราอยู่ในกลุ่มรอกตกปลาอุปกรณ์ตกปลาก็จะมีมิจฉาชีพ อยู่ในอุปกรณ์รอกตกปลาหรือซื้อขายมีดก็จะมีมิจฉาชีพอยู่ในนั้น สรุปก็คือว่ามิจฉาชีพมีอยู่ทุกวงการนั่นเองนะฮะ ทีนี้เราจะรู้ได้ยังไงแล้วก็เราจะมีวิธีการป้องกันยังไงที่จะ ลดโอกาสที่จะ ให้เราโดน โกงได้น้อยที่สุด หรือมีความเสี่ยงน้อยที่สุดที่เราจะโดนโกงนะ อ่าผมอยากจะแนะนำอย่างนี้นะครับ อย่างแรกนะครับ ให้เราสังเกตอย่างนี้นะครับ โดยปกติถ้าเราอยู่ในกลุ่มนะ ในกลุ่มไม่ว่าเราจะอยู่ในกลุ่มอะไรก็ช่างนะครับ กลุ่มลอกเกี่ยวกับอุปกรณ์ตกปลาก็ดี อุปกรณ์ ยิงปลาก็ดี หนังสติ๊กก็ดี มีดก็ดี หรือไฟฉายหรืออะไรต่างๆ ทุกอย่างนะครับ อย่างแรกที่เราสังเกตเลยก็คือว่า ข้อผิดสังเกตนะครับ ถ้าเมื่อไหร่สินค้าที่เขาเอาลงมาโพสต์ขายราคาถูกผิดปกติครับ ถูกผิดปกติ นะครับ นั่นให้เราสันนิษฐานไว้เลยว่า เขาอาจจะไม่ใช่มิจฉาชีพครับ แต่ให้เราสันนิษฐานไว้เลยว่า น่าสงสัยครับ มีพฤติกรรมน่าสงสัยแล้วนะ จริงๆเขาอาจจะต้องการขายสินค้าจริงๆก็ได้ แต่เราให้เราสงสัยไว้ก่อนครับ ให้ตั้งความสงสัยไว้ก่อนว่า โอ้ อันนี้ผิดปกติแล้วนะครับ ทีนี้เวลาเขาโพสต์ขายสินค้าที่มันถูก ผิดปกตินะ โดยส่วนมากเราเราผู้ใช้นะ เราก็อยากได้ใช่ไหมครับนะ เป็นเรื่องปกติอยู่แล้ว อันนั้นมันเป็นช่องโหว่หรือช่องทางที่มิจฉาชีพเขาพยายามจะดึงจุดสนใจนะ ทีนี้สมมุติว่า ผมยกตัวอย่าง สมมุติเขาขายง่ามหนังสติ๊กแล้วกันนะ ปกติง่ามเนี่ยนะครับ เรารู้อยู่แล้วครับว่ามันง่ามแต่ละแบบมันมี rate ราคาอยู่ประมาณไหน สมมุติ rate ราคาง่ามนั้นมันอยู่สักประมาณสัก พันห้านะ แต่เขามาขายสัก ห้าร้อยอย่างเงี้ยครับนะ ใครๆก็อยากได้ครับ เพราะว่ามันถูกนะ ทีนี้ คนส่วนมากเห็นมันราคาถูกเขาก็จะทักไป ทักไปว่าขอซื้อขอซื้อ ถ้าสมมุติว่ามีคนสนใจทักไปสิบคนนะครับห้าร้อยสิบคน นะครับ ก็เป็นเงิน ห้าพัน แล้วนะครับ ที่เสียให้มิจฉาชีพ ดังนั้นจำนวนเงินที่อาจจะมองว่าน้อยเนี่ย ถ้าเขาหลอกได้หลายคนมันก็เป็นจำนวนเงินที่เยอะเหมือนกันนะ นะครับ ได้เหมือนกัน ทีนี้เราจะรู้ได้ไงว่าไอ้คนนั้นเขาไม่ใช่มิจฉาชีพนะครับ มันมีวิธีเช็คอย่างนี้ง่าย ๆนะครับ อย่างแรกนะครับ ให้เราเข้าไปคลิกดูใน Facebook เขานะครับ ว่าในกลุ่มนั้นครับเขามีประวัติการเคลื่อนไหวไหม มีการโพสต์ขายสินค้าไหมนะครับ จริงอยู่ว่าคนคนนั้นเขาอาจจะเพิ่งมาขายครั้งแรกนะครับ แต่ ถ้าคนที่เป็นคนที่เขาขายประจำที่ไม่ใช่มิจฉาชีพครับเขาจะมีประวัติ ประวัติประวัติที่เขาโพสต์มาเลยครับว่าเขาขายอะไรมาบ้างขายอะไรมาบ้างเกี่ยวกับง่ามนั้นง่ามนี้ อาจจะมีทั้งง่ามใหม่ทั้งง่ามมือสองทั้งง่ามที่เขาทำเองนะแต่โดยส่วนมาก ถ้าเป็นหลักๆแล้วถ้าเป็นช่างทำง่ามนะครับเขาก็จะมี ประวัติผลงานเขามันเป็นเป็นคอลเลกชันมาเรื่อยๆเรื่อยๆเราจะเห็นประวัติการโพสต์เขาเลยนะครับ แต่ถ้าเป็นมิจฉาชีพง่ายที่สุดเลยนะครับ อพอไปไล่ดูประวัติในกลุ่มเนี่ย อาจจะมีโพสต์นั้นแค่โพสต์แรกนะครับ นะครับ อาจจะเป็นแค่โพสต์แรกนะครับ ให้ให้สันนิษฐานไว้เลยว่า อาจจะเป็นมิจฉาชีพนะแต่แต่เราไม่ได้ฟันธงว่าเขาเป็นมิจฉาชีพนะครับ นะ ทีนี้ การโกงของ มิจฉาชีพมันมีหลายแบบนะครับอ่าหนึ่งก็คือ เราโอนตังไปแล้วไม่ส่งของนะครับหรือสองนะครับ โอนตังไปแล้วส่งของไม่ตรงตามสเปคมาให้เราอันนั้นก็เป็นมิจฉาชีพอย่างหนึ่งนะครับ ถามว่ามัน เรามีวิธีป้องกันได้ไหมนะ ป้องกันค่อนข้างยากครับค่อนข้างยากนะครับ อันนี้ผมอยากจะเล่าประสบการณ์ส่วนตัวโดยตรงนะครับ อของของผมเลยนะเป็น เป็นโดนโดนผมไม่ได้โดนครับแต่ Facebook ผมโดนมิจฉาชีพแฮ็กไปนะครับ ขั้นตอนของมิจฉาชีพนะครับ เขาจะทัก เฟซบุ๊กเพื่อนเราเนี่ยนะครับเพื่อนเราเนี่ยทักมาหาเราบอกว่า เพื่อนขอความช่วยเหลือหน่อยพอดีเฟซลืม password รหัสเข้า Facebook นะครับ ให้เราเขาขอเบอร์โทรเราไปเราก็หวังดีเราให้เบอร์โทรไปนะเพราะว่าเห็นว่าเป็นเพื่อนไม่ได้คิดอะไร พอพักหนึ่งเขาก็บอกว่ามันจะมี message ครับเด้งมาที่เบอร์ข้อความมือถือเราเนี่ยบอกว่าเพื่อนขอขอรหัสหน่อยเพราะว่า เราเราลืมรหัส Facebook เดี๋ยวเราจะไปเข้า Facebook เรา ไอเราหวังดีครับเราก็เลยโอนละส่งรหัสนั้นไปให้เพื่อนนั่นแหละครับคือรหัส password เครื่อง Facebook เราเพราะว่า มิจฉาชีพมันเอามันไปแฮ็ก Facebook เพื่อนเรานะครับ แฮ็ก Facebook เพื่อนเราแล้วเอา Facebook เพื่อนเราเนี่ยทักมาหาเรา นะครับแล้วก็ ไอเลข เลขที่เราให้ไปวันนั้นนะนั่นแหละครับคือรหัส Facebook เรามันจะเอารหัสตัวนี้ครับไปแก้ Facebook Facebook เรา พักหนึ่ง Facebook เรามันจะเข้าไม่ได้ครับนั่นแหละครับเราโดนมิจฉาชีพแฮ็ก Facebook แล้วนะครับ พอมันเข้า Facebook เราได้แล้วสมมุติมันไปทำทักไปหาสิบคนที่เป็น เพื่อนเพื่อนเพื่อนนะครับมันจะแฮ็กไปเรื่อยๆแฮ็กไปเรื่อยๆเป็นเครือข่ายเหมือนเหมือนแชร์ลูกโซ่ครับมันแฮ็กแฮ็กคนนี้มาคนนี้มีเพื่อนกี่คนมันจะทักไปหาเลย พอมันได้มันได้รหัสของแต่ละคนมาแล้วมันก็จะเข้าเข้าเข้า Facebook ของทุกคนปุ๊บมันก็จะเอาทักทักเป็นเครือข่ายออกไปอย่างนี้ แล้วมันจะเอา Facebook ของเราหรือของเพื่อนเรานั่นแหละครับทักไปยืมเงินญาติหรือคนที่อยู่ใน Facebook เราว่าขอความช่วยเหลือหน่อยเรื่องเงินอะไรเงี้ย นั่นแหละครับถ้าเมื่อไหร่อยู่ดีๆมีทักมาขอยืมเงินไม่ว่าจะเป็นเพื่อนเราก็ดีนะครับ นั่นคือมิจฉาชีพครับให้สันนิษฐานว่าเลยเป็นมิจฉาชีพเพราะว่าจริงๆการยืมเงินเนี่ยมันต้องโทรมายืมด้วยการเห็นหน้านะครับอยู่ดีๆทักมายืมเงินเนี่ย มันไม่ได้นะครับ อ่าทีนี้ อาจจะมีทั้งคนหลงกลและไม่หลงกลนะครับอ่า มีเพื่อนผมคนหนึ่งนะก็ เห็นเห็นเราก็สนิทกันไว้เนื้อเชื่อใจกันครับ หลงโอนเงินไปให้นะครับโอนเงินไปให้มิจฉาชีพ สุดท้ายก็ เสียเงินไปนะครับผมก็เลย พอดีเรารู้แล้วว่า Facebook เรามีปัญหาแล้วผมก็เลยใช้เฟซสำรองโพสต์โพสต์เตือนทุกคนที่เป็นเพื่อนนะว่าโดนโดนแฮ็กแล้วนะครับ ทีนี้เพื่อนผมก็เลยไปแจ้งความดำเนินคดีนะครับ ตำรวจเขาก็อายัดบัญชีครับ อายัดบัญชีอายัดบัญชีที่เป็นมิจฉาชีพรู้ด้วยครับว่าบัญชีคนนี้ชื่ออะไรอยู่ที่ไหนเกิดที่ไหนบัตรประชาชนอะไรนะครับ อายัดบัญชีนะครับ ทีนี้ถามว่าไอ้เงินที่โดนโกงไปแล้วเราได้คืนไหมนะครับ สรุปว่าเราเราก็ไม่ได้คืนครับ เราแจ้งตำรวจไปตำรวจอายัดบัญชีจริงแต่เงินที่เราเสียไปตรงนั้นเราไม่ได้คืนนะ ไม่ได้คืนเลยนะครับถ้าเป็นเงินจำนวนเยอะนี่ก็โอ้โหคงเราคงต้องถึงขั้นฟ้องร้องกันนะแต่นี่มันเป็นเงินแค่ไม่เท่าไหร่ก็เลยไม่ได้เรื่องมากนะครับไม่รู้ว่าอายัดบัญชีแล้วอายัดบัญชีนั้นเงินที่อยู่ในบัญชีของมิจฉาชีพไม่รู้ว่าตำรวจเขาเอาไปทำอะไรหรือ มันถูกเอาไปอยู่ยังไงก็ไม่รู้นะครับสุดท้ายปุ๊บตำรวจเขาก็ไม่ได้ตามดำเนินคดีต่อเพราะว่ามันเป็นคดีแค่เล็กน้อยครับ เงินแค่หลักร้อยหลักพันนะ นะครับหลักร้อยหลักพันตำรวจเขาไม่ได้มีเวลาไปทำคดีเล็กๆพวกนี้นะครับเขาก็คดีมันก็หยุดอยู่แค่นั้นไม่ได้มีการดำเนินคดีกับมิจฉาชีพรายเล็กเลยนะครับแต่ถ้าเป็นรายใหญ่ก็ไม่แน่นะครับ ทีนี้ เอ่อ ทำไมมันถึงเกิดมิจฉาชีพแบบนี้เยอะเพราะว่าหนึ่งนะครับ เอ่อ พอบัญชีมันโดนปิดไปแล้วปุ๊บโดนอายัดบัญชีปุ๊บมันก็ไปเปิดบัญชีใหม่ได้ครับเพราะว่ามัน มันไม่ได้มีเสียอะไรเลยตำรวจก็ไม่ได้ดำเนินคดีแล้วมันเป็นคดีเล็กๆมันเป็นจำนวนเงินที่ไม่มาก แต่ถ้าเกิดมันหลายคนมันก็อาจจะเยอะนะฮะ มันก็เลยเกิดมิจฉาชีพขึ้นมาใหม่ๆอยู่ตลอดเวลา นะครับแล้วมีอีกบางบางทีปุ๊บเราโดนโดนโกงไป อ่าสักห้าร้อยสักพันเงี้ยบางทีเราก็ไม่อยากเสียเวลาไม่อยากมีประวัติ ไม่อยากเรื่องมากอะไรเงี้ยเราก็เพิกเฉยไปไม่ไม่แจ้งความดำเนินคดีสุดท้ายมันก็ มิจฉาชีพก็ชะล่าใจครับเอ้ยเคยทำได้สุดท้ายก็ไปทำต่อๆไปนะครับวันนี้ก็ พอดีเมื่อ วันสองวันนะครับผมไปเห็นง่ามเขาโพสต์ขายนะครับ จริงๆอ่าพี่ชายท่านนี้เขาก็ไม่เคยมีประวัติการโพสต์ขายมาก่อนเลยนะครับนะแต่ว่าพอผมไปไล่อย่างที่บอกครับผมผมพยายามไล่เช็คประวัติการ history การโพสต์ของเขาเขามีประวัติการโพสต์การโพสต์เล่นหนังสติ๊กมานะครับเออเราก็เห็นว่าเออเขาเล่นหนังสติ๊กน่าจะมีความเชื่อใจได้ในระดับหนึ่งผมก็เลยตัดสินใจทักครับทักไปหาพี่ชายเขานะครับแล้วก็บอกว่าขอซื้อง่ามที่พี่ชายโพสต์ขาย นะครับ อ่าทีนี้ เขาก็กลัวเราเราก็กลัวเขาเพราะว่ามันเป็นการซื้อขายของออนไลน์นะครับ อันนี้นะครับเป็นง่ามง่ามง่ามทองเหลืองที่ผม ทักไปนะครับ พอ นี่นะครับเนี่ยนะ นี่นะครับเป็นง่ามง่ามง่ามที่ผมทักไปซื้อเขานะครับ ทีนี้พอ พอผมทักไปนะครับต่างคนก็ต่างกลัวแหละเพราะว่าเขาก็ไม่เคยขาย ไอ้เราก็ไม่เคยซื้อกับพี่เขานะครับ ไอ้ แต่ว่าเขาก็ไว้ไว้ใจผมในระดับหนึ่งเพราะว่าผม ในกลุ่มเนี่ยผมโพสต์ค่อนข้างบ่อยครับเขาเห็นผมโพสต์ประจำผมโพสต์เรื่อยเบื่อของผมนะฮะโพสต์ประจำเลย เขาก็ไว้ใจผมระดับหนึ่งแต่ผมไม่ไม่ไว้ใจเขาเพราะว่าผมไม่เคยซื้อขายกับเขานะครับผมก็บอกว่าพี่ชายผมขอเลขผมขอ เลขเลขพัสดุก่อนแล้วกันถ้าพี่ชายส่งของเสร็จ capture เลขพัสดุส่งให้ผมนะเดี๋ยวผมได้เลขพัสดุเดี๋ยวผมจะโอนเงินให้นะครับ เขาก็เป็นสุดเป็นคน ต้องการขายจริงๆครับขายจริงๆเขาก็ไปส่งของจริงๆให้ผมแล้วเขาก็เอาเลขพัสดุมาให้ผมพอผมเห็นเลขพัสดุปุ๊บผมก็ตัดสินใจ โอนให้เขาอย่างไวเลยพอโอนเสร็จปุ๊บผมก็ส่งเลขเลขบัญชีเลขจำนวนยอดเงินให้พี่ชายเขาพี่ชายเขาก็เห็นแล้วมันสามารถตรวจสอบกันได้ครับเขาก็โอเคต่างคนก็ต่าง win-win สุดท้ายผมก็ได้ง่ามง่ามตัวนี้มานะครับก็ต่างคนต่าง win-win ครับมันการซื้อขายของออนไลน์มันมีความเสี่ยงที่จะได้สินค้าไม่ตรงปกแล้วก็มีความเสี่ยงที่จะไม่ได้ของนะครับ ดังนั้นการจะซื้อขายสินค้าออนไลน์ทุกครั้งเราต้อง ระมัดระวังแล้วก็ตรวจสอบทุกครั้งนะครับถามว่ามันมีโอกาสโดนโกงไหมมันมีโอกาสครับไม่ว่าเราจะเคยซื้อกี่ครั้งแล้วมันก็มีโอกาสโดนโกงทั้งนั้นแหละครับนะมันมันเลี่ยงไม่ได้ของแบบนี้ นะครับ อย่างเมื่อวานเนี้ยนะครับล่าสุดผมสั่งของออนไลน์ไปชิ้นหนึ่งเป็นง่ามหนังสติ๊กเหมือนกันนะครับ แล้วก็ พอพอได้สินค้ามาผมก็มาถ่ายวิดีโอ ขณะทำการเปิดนะครับเปิดเปิดของต่อหน้าเลยถ่ายวิดีโอ จริงๆผมไม่ได้ต้องการถ่ายไว้เป็นหลักฐานอะไรหรอกอยู่ดีๆผมก็นึกอยากถ่ายวิดีโอเผื่อจะทำคลิปอะไรเงี้ย พอผมแกะสินค้ามาปุ๊บเผอิญว่าสินค้ามีตำหนิครับมีตำหนินะครับ เป็นแผลใหญ่มากเลยแบบใช้งานไม่ได้ครับเป็นตรงหัวหัวมัดพอดี ผมก็เลยส่ง รูปส่งวิดีโอไปให้พ่อค้านะครับ พ่อค้าเขาก็เลยบอกว่าโอ้ไม่มีปัญหาพี่นะครับเปลี่ยนเปลี่ยนง่ามใหม่ให้ได้เลยเพราะว่า เขาเป็นง่ามที่เขาเรียกว่าเป็นง่ามง่ามจีนครับเป็นง่ามจีนซึ่งซึ่งเขาสั่งสั่ง mass product มามาจากต่างประเทศไม่ได้เป็นงาน handmade นะครับง่ามเขาก็เลยสามารถเปลี่ยนให้ได้เลยในกรณีที่เป็นซื้อของนะครับที่เป็นเพจพวกเนี้ย นะครับจะค่อนข้างดูง่ายเพราะว่าในเพจเขาเนี่ยเขาจะมีประวัติการโพสต์ขายสินค้ามาเลยว่าง่ามรุ่นนี้ชื่ออะไรราคาเท่าไหร่อะไรยังไงปุ๊บเนี่ย แบบนี้ครับซื้อได้เลยครับโอกาสโดนโกงน้อยนะเพราะว่า คือก่อนที่เราจะซื้อเราก็ควรจะศึกษาเข้าไปดูประวัติเขาก่อนว่ามีความน่าเชื่อถือขนาดไหนนะ เพราะว่าการซื้อขายของออนไลน์มันมีความเสี่ยงนะครับ ก็คลิปนี้มามามาเล่าประสบการณ์ตรงให้เพื่อนๆน้องๆรู้กันฟังกันนะครับว่าการซื้อขายของออนไลน์มันมีโอกาสมีความเสี่ยงสูงที่จะโดนโกงนะครับ ดังนั้นให้ระมัดระวังเรื่องของการซื้อให้ดีดูให้ดีนะครับ ถ้าของที่มันมีราคาถูกผิดปกติอันนั้นให้เราสันนิษฐานไว้เลยว่า มันมันมีโอกาสมีความเสี่ยงสูงมากนะครับที่จะเป็นมิจฉาชีพแต่ก็ไม่ได้หมายความว่าเขาจะเป็นมิจฉาชีพนะครับ นะครับ แล้วก็ การเล่นหนังสติ๊กของแต่ละคนเนี่ยมันก็จะมีแบบ ความชอบ แตกต่างกันนะครับบางคนอาจจะเล่นเพื่อความสนุกเล่นเพื่อความผ่อนคลายไม่ได้ไม่ได้ต้องการความแม่นนะบางคนอาจจะซื้อง่ามเพื่อต้องการเอามายิงเพื่อความแม่นนะครับดังนั้น ง่ามมันก็จะมี กลุ่มลูกค้าที่สนใจหลากหลายนะครับ อันไม่ว่าจะเป็น handmade งาน ง่ามศิลปะ ง่ามแพงๆง่ามถูกๆดังนั้นไม่ว่าจะเป็นง่ามถูกง่ามแพงง่ามศิลป์ง่าม handmade ง่ามไม้ทั่วไป มันมีโอกาสโดนโกงได้ทั้งนั้นนะครับไม่ได้หมายความว่าง่ามแพงแล้วจะโดนโกงนะง่ามถูกก็มีโอกาสโดนโกงนะครับเพราะว่ากลุ่มผู้เล่นมันมีความหลากหลายดังนั้นดังนั้นเราจะไป final ว่าเอ้ย ง่ามต้องเป็นง่ามแพงถึงจะมีโอกาสโดนโกงไม่ใช่นะครับมันมันมีโอกาสโดนทุกทุกคนทุกกลุ่มนะครับ ก็โอเคนะครับเดี๋ยวผมจะเอาง่ามตัวนี้ที่ได้มานะครับมายิงให้เพื่อนๆดูด้วยแล้วก็จะเป็นการจบคลิปไปเลยนะครับ โอเคครับมาเตือนกันย้ำกันนะครับจะได้ จะได้ลดโอกาสการโดนมิจฉาชีพโกงได้อย่างน้อยไม่มากก็น้อยนะครับ โอเคเดี๋ยวโอกาสหน้าเจอกันอีกครับสวัสดีครับ